สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ หก ความสำคัญของตลาด ความสำคัญของตลาด Market สำหรับนักการตลาด สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องความสำคัญของตลาด Market สำหรับนักการตลาดกันนะครับ โดยทั่วไปในความหมายของคำว่าตลาด ในมุมมองของนักการตลาดจะมีความสำคัญมาก เพราะตลาดที่ผมกำลังกล่าวถึงจะเป็นที่ที่นักการตลาดได้พบกับลูกค้านั่นเอง ดังนั้นนักการตลาดสามารถศึกษาถึงความสำคัญของตลาดแล้ว นักการตลาดก็สามารถทราบความต้องการของลูกค้าในตลาดนั่นเอง ในที่นี้ผมจะแบ่งการตลาดออกเป็นสี่ประเภทหลักๆดังนี้นะครับ ตลาดประเภทที่หนึ่ง ตลาดผู้บริโภค Consumer Market เป็นตลาดที่ลูกค้าซื้อสินค้าไปใช้เอง การดำเนินกิจกรรมทางการตลาดของนักการตลาด จะต้องคำนึงถึงการตัดสินใจซื้อของลูกค้าเฉพาะบุคคล ดังนั้นนักการตลาดต้องศึกษาพฤติกรรม การตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคเป็นหลักนะครับ การตลาดประเภทที่สอง ตลาดอุตสาหกรรม Industrial Market เป็นตลาดที่ลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้ว นำไปดำเนินการอื่นๆต่อ เช่น ซื้อสินค้าไปเพื่อขายต่อ นำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิต หรือนำไปใช้ในสำนักงานเป็นต้น โดยการตลาดสินค้าแบบ โดยการตลาดสินค้าแบบนี้ เราอาจจะเรียกว่าตลาดผู้ผลิต หรือตลาดธุรกิจก็ได้ ดังนั้นนักการตลาดจะต้องศึกษาพฤติกรรมการซื้อขององค์กรเป็นหลัก Organizational Buyer Behavior เพราะบุคคลที่จะทำหน้าที่ในการจัดซื้อ จะซื้อสินค้าเหล่านี้ในตลาด โดยคำนึงถึงนโยบายของบริษัทเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่สินค้าในตลาดนี้จะแข่งขันกันในเรื่องของการบริการนะครับ การตลาดประเภทที่สาม ตลาดรัฐบาล Government Market ตลาดประเภทนี้ นักการตลาดบางท่านอาจจัดรวมเข้ากับประเภทที่สอง แต่สำหรับความคิดของผม ผมคิดว่าน่าจะแยกนะครับ เพราะการซื้อสินค้าและบริการของภาครัฐแบบนี้ ส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่พิเศษ แตกต่างจากการซื้อของเอกชน โดยส่วนใหญ่ภาครัฐจะมีการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นลักษณะเฉพาะ โดยในแต่ละหน่วยงานจะมีวิธีการที่คล้ายคล้ายกัน ตามที่นโยบายกลางเป็นผู้กำหนด ดังนั้น นักการตลาดจะต้องทำความเข้าใจในเงื่อนไขต่างๆให้ดี มิฉะนั้นอาจเกิดผลเสียหายกับบริษัทได้ครับ การตลาดประเภทที่สี่ การตลาดระหว่างประเทศ International Market เป็นตลาดประเภทสุดท้ายนะครับ โดยตลาดนี้ตลาดนี้จะเป็นตลาดของภาครัฐหรือเอกชนก็ได้ ทั้งที่ลูกค้าซื้อไปใช้เอง หรือซื้อไปขายต่อก็ได้ แต่แนวคิดหลักของการตลาดแบบนี้จะอยู่ที่กลุ่มลูกค้าจะไม่ใช่คนไทย และถ้าเป็นคนไทย ก็ต้องเป็นคนไทยที่อยู่ในตลาดต่างประเทศ ตลาดแบบนี้นักการตลาดควรวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าในตลาดต่างประเทศให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องวัฒนธรรมของลูกค้าในประเทศ นั่นเพราะวัฒนธรรมของลูกค้าในแต่ละประเทศจะมีความแตกต่างกัน และย่อมส่งผลต่อการซื้อที่แตกต่างกันด้วย คงเห็นกันแล้วนะครับว่า ตลาดกับลูกค้า มีความสัมพันธ์และสำคัญต่อนักการตลาดอย่างไร หากนักการตลาดเข้าใจตลาด Market ก็เท่ากับเราเข้าใจ
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ